ถึงแล้ว
เออถึงแล้ว
ถึงแล้ว เริ่มแล้ว
<laughs>
ทีนี้เรามาจับสังเกตกันสิ ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างก็โอเค เป็น ไอ้โปสเตอร์ตาเหลือกเหมือนเดิม อุ้ยทำไมเป็นคนแก่วะจริงๆมันเป็นเด็กเนี่ยเหรอ
ไม่คนแก่วะ
เฮ้ยมันแก่หมดเลยวะ
ไม่มันไม่แก่วะ
อุ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไปอยู่ตรงนู้นด้วยเหรอ
เฮ้ย
ที่มันน่าจะแหวกดูแน่เลยดูว่าให้เราเดินผ่านไปเลยวะ
ไอ้บ้า
ดูกันนะ ยัง มันมีผู้หญิงด้วยอะน่าจะเป็นเด็กนั่นแหละแต่ไม่น่าใช่กูนะชุดมันไม่เหมือนกันนะมันเป็นเด็กนักเรียนนะไอ้น้องคนนี้มันมองไปอะ
อู้ มันเป็นเด็กนักเรียนเลย
โอเคอุ้ยไอ้นี่ก้มหน้าอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เฮ้ย
ไอ้ ยา
ไอ้สัตว์ผีเด็กนี่หว่าไอ้เหี้ยสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีขึ้นแล้วตอนนี้เมื่อเราเดินผ่านไปเรื่อยๆนะน้องมี หรือว่ารถไฟที่มันไปเร็วๆนั้นน่ะมันต้องเกิดอุบัติเหตุแน่เลย
อยู่อย่างรถไฟ
อ้า ว อย่าบอกนะว่า ไอ้เด็กเหี้ยนี่มันจะหันมา ไอ้ที่มันเป็นผีเนี่ย ตอนแรกเป็นลุงคนหนึ่ง เอาแล้ว เมย์บอก <laughs> เมื่อไหร่จะถึงบ้านสักที <laughs> หัวเราะหันมาหน่อยสิ อ้าวเฮียมันไม่หันมาด้วยเว้ย ไอ้เคมันยังไม่เฉลยเราวะ วนต่อ รถไฟฟ้าวัน
เฮ้ ย
โอเคเดินไป โอ้ อีเจนี่เปลี่ยนไปวิทำไมมันตามันขาววะ
อีเจ้สัตว์
แล้วก็ไอ้เฮียนี่มาโหนเฮียตรงนี้เนี่ยอย่าบอกว่ากระโดดกัดคอกูนะ โอเค ยังไง อุ้ยนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยคอพับไปเลยสงสัยง่วงไม่ค่อยได้นอนคนญี่ปุ่นก็ทำงานหนักนะ
เนี่ย มาแล้วคอหักเลย อยากคอหักเลย
ตาแดงด้วยน่าจะ น้ำท่อมเยอะไปนิดนึง <coughs> ถูกกฎหมายอะไรไม่ได้นะมึงอะเอากันใหญ่เลย <laughs> โอเคบุญเฮียอะไรวะฉันหิวข้าวฉันอยากดูสาวๆ <laughs> ฉันอยากเอาน้องเมย์ไปอยู่ด้วยน้องเมย์บอก ว่าไงนะลุง
เอ้ย
ร้อยละเฮียมันยืน แค่นี้ยืนเอง ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลยวะเฮียตอนนี้เนี่ยเอาแบบกระตุกจิตหน่อยดิอุ้ยเด็กเฮียนี่ด้วยอีเด็กเป็ดเด็กหน้าขาวอีเด็กแป้ง มามีโปโกะ เสียงหัวเราะเลย
อีเด็กเป็ด
เอาเด็กเฮียนี่ยังอยู่ว่ะ เป็นไงพี่ไปอยู่กันหนูไหม อุ้ยเดี๋ยวนะ ที่น่าจะกุมท้องอยู่หรือว่าปวดท้องขี้หรือเปล่าเดินไปดูซิจะเกิดอะไรกันขึ้น โบ๊ะ นี่ไง ปัญญาอ่อน มันก็ ตาเหลือกเลยบอกแล้วอย่าเล่นเยอะน้ำท่อมหลอนกันหมดแล้วเนี่ยอ๋อ
โอ้โหเลย ว้าย
แดงที่อยู่ตรงนู้นมองกูเหรอดูกูตบนะ
คือตบหน้าเจ็บนะ
ต่อยนะไอ้เมย์บอกกูต่อยนะกูแง้งมันนะเมย์บอก
ต่อเจ็บไง
โอ้ปากแหว่งด้วย
เออแพ้เลย
โดนโจ๊กเกอร์เอามีดจ่อปากมาแล้วไง เอาแล้วกูจะมีอะไรหรือเปล่านะจังหวะรอลงเนี่ยไง
มีอะไรเป็นผีไหม
โอ้โหเบรกนานมาก เบรกไม่ค่อยดีเลย โอเคไปน้องเมย์กลับบ้าน สัตว์เฮ้ยลุงเหี้ยเป็นเหี้ยไม่อย่าเล่นน้ำท่อมเยอะควายเห็นไหมหลอนหมดแล้วเนี่ย
สัตว์ ควาย อะไรนักค่ำเลย
ไปเกาะตรงไอ้รถไฟอีก ไอ้สัตว์น้องเมย์จ๋าน้องเมย์กำลังจะโดนผีหลอกนะในรอบนี้อ๋อ
อ๋อ
เปิดมาก็เอาแล้ว อีนี่เล่นน้ำท่อมเยอะแน่
เยี่ยเป็นนัก
มีเลข น้องเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอ หันมามอง
นั่นน่ะ
ไปแดกหรอกจะรีบวิ่งละไอ้ลุงเฮียนี่โอ้อะไรวะแวบๆอุ๊ยอะไรวะอีกแวบโอเคเป็นไอ้ลุงเฮียนั้น
โอ้ยเหี้ย
ไอ้จู่ออนมันจะแห่มาไงนะ
ไอจูออนบ้า
มองเลยนะ หัวเราะเหรอหัวเราะคุยเนี่ยโอ้น่ากลัวจังเลยซีรีส์นี้
บัวนะคุย
ทำให้ เร็วๆ อ๋อก็เป็น เออ ตึกเคยวะโอเคโอเคตึกเคย อุ้ยเอ้าเชี่ยอะไรวะ เชี่ยแม่งมันหักคอตามมาด้วย เชี่ยมันจะแดงได้มี เมจ๋ารีบเดินเถอะมีแบบเฮ้อแต่ไม่มีป้ายเตือนด้วยนะวันนี้
ได้ยินเจ็บนี้
ฉันอ๋อให้เดินไปอีก ไอ้ลุง
ไอ้ลูเหี้ย
มึงจะเล่นน้ำท่อมเยอะเห็นไหมว่าไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยทางบ้านเลยเหรอเนี่ย มันเป็นยังไงของมันขาดกันเลยไง
เฮ้ยเฮ้ย
ตาแดงกันหมดเลย ตัวเล่นเยอะแน่เลย
เฮ้ยเหี้ย
น้องสาวมีน้ำท่อมหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย น่ารักจังเลย
คิดถึงกระท่อมจังเลย
ไอ้เหี้ย
เฮีย นี่มันน้องเมย์ เน็ตไอดอลที่ฉันดูในหนังสือพิมพ์
ไอ้เหี้ย
ขอโชว์แม่งเลย เฮียแล้วปัญญาอ่อนใช่ไหมไอ้ลุงเป็นเฮียอะไรเนี่ย ยังไงต่อมีต่อไหมกดกระโดดกัดคอกูมีเด็กเปรตดีมาเลย เด็กหน้าขาว เด็กแป้ง
เอ้ย
ปาปิโปโกอู้อ้าวเฮ้ยทำไมกูตาแดงกูไปสู้กับโลกคู่ขนาดแน่ๆเลย
โอ้ยโจมึงสู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวฉันอีกคนหนึ่ง ฉันจ้องเธออยู่นะ ตัวฉันอีกคนหนึ่งไอเมียบอกอ้าวหายไปแล้วเอาเฮียเฮ้ยเหมือนมันเอาไปขึ้นขบวน
ไม่คนเลย แล้วเอาไปอะไรวะ
รางนู้นแทนน่ะเห็นไหม ไม่ได้นอนแน่เลยเฮียตาแดง
อ๋อเด็กบ้า
ขอบตาดำปิดเลยที่มันแซงเราไปนั่นคือมันไปตายกันแน่ๆเลย
เอ๊ะ
อิบาราชิก็บอก นี่มาถึงบ้านฉันอีกเหรอยังไงจะเอากูลงได้ยังเนี่ยนี่กูเดินมาไกลมากนะเนี่ยกูยังไม่ได้ลงรถไฟเลยอ๋อจะถึงแล้ว โอเค ถึงสถานีแล้ว
รถไฟก็เป็นนรกเลย
ลงด่วน เว้ย ลงมา
เอ้ย
อ๋อ ปาร์ตี้ริมหลัง
ให้ปาร์ตี้
โอ้โหแดกเพียง ไม่รอดแล้วแหละน้องเมย์เอ้ย แดก
โอ้ย
เลยจะตายห่ากันทั้งหมด มีอะไรบ้าง เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ ว่าแล้วโอเค รอบนี้น่าจะเอาจริงนะ เมื่อกี้แค่ sample คนสร้างมันก็รู้เอ้ยไม่กลัวหรอกพวกมึง
เอ้ย
จัดให้หนักๆเลย เอา
โฆษณาครับจีเลย แม่งมาโทรมาทำไมวะไอสัตว์
เอาแล้วครับสถานการณ์ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลง
แม่งโทรมาทำไมวะไอสัตว์
ทางไม่เป็นสีแดงกันตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่ขบวนนั่นแหละเอาแล้วเฮียอันนี้เป็นเงาอ่ะโอ้ยดูเฮียแล้วยิ้มดิ
อี
ปาก แม่งชี้เลย กูจะบ้า
เฮ้ย
ดูเฮียมันผมแล้ว ผมมาสองรอบผมมาสามแว็บ แล้วก็ผมมาอีกสี่แว็บ โอ้ ไอ้ลุงเฮียนี่โง่ อ่ะหายไปแล้วควายสมหน้ามึงอะตายซะ
ควายสมนาตายไปซะ
อะไรกับนี่เฮียอะไรกับจ่าเมียบอกอันนั้นไอเด็กเปรตนี้นะดุมๆมองๆแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เมย์ไม่รู้บ้างเลยหายแล้วไอเด็กยินมาอีกแล้วกูไปเมย์กูตบไปหัวทิ่มเลย
น่าไอเด็กเปรตเอ้ย ไอเด็กไปหัวทิ่มเลย
ทะลึ่งเหรอ โอ้เฮียตาเรื่องเลย คนนี้น่าจะเล่นไหลขวด
เฮ้ย ก็ไม่แย่
แล้วก็มีเด็กแบงมามีโปโกะโอเคมันไปแล้ว
อีเด็กเปรต ว้าย
ไอเด็กเฮียมึงทุบกระจกทำไมเนี่ยฮะเด็กเปรต
ไอเด็กแซ่บ
อ๋อดี ไอ้ลุง เมื่อกี้เป็นเด็กตอนนี้เป็นลุงมาแอบดูแทนแล้ว
เฮ้ยลงมาแอบวะ
อีเมียบอกพวกมึงเล่นเฮียอะไรกันเนี่ยโอ้นี่มันลุงกับป้าเอ้ยป้ายิ้ม
เฮ้ยอะไร ไอ้เหี้ย
เอาทอมมาให้ฉันตอนนี้น่าจะเป็นคอมโบลุงป้า
ดู ปักเข้าไปสัตว์เอ้ย หนักเข้าไปสัตว์เอ้ย
อุ้ยเอ้า ใครมานอนอยู่นี่วะ
ไอ้
ลุงป้าไปขายไม่ลูก
ขายไม่ได้เลยเลย
แม่ มือเต็ม ยังไงยังไง ยังไง โอ้ น่ากลัวยังเลยเฮีย อะไรวะเนี่ย เฮียอะไรวะคุณรั่วเลยพวกมึงเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ยตรวจเยี่ยวหน่อยไหมฮะอุ้ยอะไรวะแป๊บๆอุ้ยแป๊บๆแป๊บสอง สามหรือเปล่า
อ้า
โอ้ย
อ้า
ใจเลย ก็พอได้ตกใจอยู่
ไอ้บ้าตกใจเลย
เอานี่มีอีปากแหว่งนี่ว่าอีปากแหว่งวิอ้าวมึงอีกแล้วเลยเด็กเวียน
เอ้ยเด็กอีบ้า
ทำไมมองหน้ากูทำไมต่อยนะ ยังไง
โตเจ็บนะอ่ะ
ยังไง
ไอ้
ยังไง
อ่ะ เอ้ยเด็กเปรต
ตาย กูตายรถไฟเหี้ยอะไรเนี่ย ตกรถไฟตายแน่เลย เอ้าเหี้ยมีกระสือด้วยเหรอวะเอ้าเหี้ยมาโผล่ตรงนี้เว้ย น้องแว่น
เฮ้ย
มีขายหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ขายเนี่ย
เอ้ย
ซื้อร้านอื่นแล้วนะ มีขายไหมเนี่ย
อะไรดี
เต็มเลยเหี้ย น่ากลัวเหมือนกันนะ
อ้า
โอ้ยเหี้ยมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้ลูกโอ้โหมึงเป็นสไปเดอร์แมนเหรอเว้ยลุงนี่เป็นสไปเดอร์แมนแน่ๆเลย ตายสมน้ำหน้ามึง
ตายตายกับหน้าไอสัตว์
สมน้ำหน้า มือขาดอีก สมน้ำหน้า ขาดไม่ต้องหาหมอนะถ้ามึงขาดขนาดนี้นะมือ
อ้าว
double มือ
เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูนึกว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะนี่
เอ
โอเคถึงแล้ว หัวใจจะวายอีเมียบอกอ๋อน่าเบื่อยังเลยเมื่อกี้นี่มันคืออะไรกันนะ อ้าวเรียบร้อยอ้าวไม่ได้ออกเว้ย เฮ้ยทำไมมันไม่มีทางออกอ่ะ จะออกยังไงเมียบอก อ้าว เฮ้ย ทำไมกลายเป็น อีเด็กนี่แทนมา
อีเด็กบ้าเอ้ย
เมียบอกอ้าวอะไรกันนี่
อ้าวเลยกินเนี่ย
หรือว่านี่ มิติควอนตัม จะต้องโทษไอ้แอนแมนแน่ๆเลยอ่ะฉันเลยไม่ได้ออกจากรถไฟนี้ไป ไหนจะมีน้องแมวอีก
โอ้
อีนี่ตัวแล้ว
ไอ้ไอ้
อะไรนะ
ไอ้
ว่า
เหี้ย
ตาย ตาย เฮ้ยสงสารน้องเมย์อย่างเลย เรียบร้อย แตกทั้งราง
แตกหัว
โอเคยังไงต่อ รถไฟน่าจะเกิดอุบัติเหตุอะ
รถไฟมันจะเกิดไปตกนรก
นะ หรือไม่งั้นก็แบบน่าจะเห็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นวิญญาณรถไฟ ที่มันเป็น อีกโบกี้หนึ่งอะใช่ปะที่โบกี้นั้นเกิดอุบัติเหตุอะ น่าจะโบกี้นี้อาจจะไม่เกิดอุบัติเหตุไม่เกิดอุบัติเหตุเฮียอะไรมึงมีผีทุกตัวเลย
เออ ไม่มีผีอะไรวะอีอ่ะ
ทั้งคันนี่แหละว่านะ คือได้
แต่ดิว้าย
เฮ้ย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 มันมีเอ็นเคดีอ้าวเฮ้ยเป็น อ๋อนี่คือตัวเราเว้ยนี่คือตัวเรา
ดีตัวเราเว้ย
ใช่เลยนี่คือตัวเรานะไอโบกี้นู้นน่ะ นี่
เอ๊
คืออะไรปีศาจเหรอ
ปีศาจเหรอ
เฮ้ย ทำไมกูไม่ดูเอ็นเครดิตวะเนี่ยนี่ไงตายแน่เลยขบวนนั้นอะ ขบวนนั้นน่าจะไม่รอด โอ้โหแม่งตามันแบบ น่าจะเป็นปีศาจแน่ๆมันสลับร่างกันนะ
ยาปีศาจเลย
เนี่ยมันมาเอาร่างไอ้ตัวจริงอะของเราไปอยู่บูกี้ที่มันพังเห็นไหมใครที่รู้ก็บอกกูทีแล้วกัน
บอกเยแล้วกัน
เพราะว่าก็ไม่รู้เฮียอะไรเลยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
อย่าไปเที่ยวภาษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันใหม่
เจอกันใหม่แล้วก็
ซีรีส์นี้นะผมบอกเลยว่ายังอยู่กันอีกยาวสำหรับคนด่าผีช่วงนี้มีมนะกลุ่มมาแล้วใครที่อยากเข้ากลุ่มนะ
ซีรีส์ เจ้า อยากคนไหน กูมาแล้ว
search เลยชื่อเหมือนเดิมเลยแต่ว่า
นาเซิร์ก็ได้นะ
ไอ้นนทการ NS อะไรนะมันเปลี่ยนเป็นตัวเลขแทนนะเดี๋ยว
นะเอาละ
ขอเข้ากลุ่มไปเดี๋ยวกูกดอนุญาตให้แล้วก็ฝากด้วยนะถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ย
ฝากกันเป็นตุ่มด้วยนะคะ
ช่วยดูด้วยแล้วกัน นะมันจะได้ไม่บินอีกโอเคเจอกัน
ไปเจอกัน
ไหนจ้ะ